มาบาดนี้สิกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้าจำแรงเป็นพราหมณ์เข้ามาขอพระนางมัทรี ด้วยเมตตาสร้างทานบารมีจึงยกพระนางนี้ให้พราหมณ์
สวัสดีครับผม วันนี้เรามากับคุณ
คุณอะไร คุณ
โอครับผม แล้วนี้ก็จะมามีผู้โดยสารอีกสองท่านอยู่ด้านหลัง
สวัสดีค่ะ
เป็นคุณมินตามหาเสน่ห์ กับฟรดาฟ้าแวบแวบ
เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ฟักแฟงตัวน้อยตัวนิด
ตัวมันกินโคมเลย
เอาอีกแล้วเนี่ยพี่เปิดอยู่ โอ้โหจบละทีนี้
เอาเลย เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ไปวังน้ำเขียวครับมีพี่เราต้องไปทางนี้
แขนมึงอะ
หนูเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วทันที เห็นไหมเกือบ บีบแต่น้อยนิดนิสัยไม่ดีอ่ะ
ทำไมต้องใจร้อนทำไมต้องบีบแต่
ใช่ไหมใช่ไหม
ขับรถอ่ะมันต้องใจเย็นนะคะ
ใช่ครับเราต้องใจเย็น
ถือคอนเซ็ปต์ว่าเราไม่ผิดเราไม่ผิดใช่
วันนี้เราจะเดินทางไปวังน้ำเขียวกันนะครับ
ไปทำไมคะวังน้ำเขียว
เรามีงานปีใหม่
ซึ่งงานที่ฟักแฟนชอบมาก
สุด
ไม่ใช่แฟนคนเดียวคนที่อยู่บนรถทุกคนชอบมากเพราะว่า
ๆจุดเด่นมี
มีอะไรคะ
มี
มีเหล้า
ว้าว
และธีมปีนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นแบบว่าธีมแบบหนังดังทำเงินใช่ไหมพี่
อ่ะ
ใช่ไหม
ไม่ต่ำกว่าพันล้าน
ใช่
แล้วเราได้ธีมอะไรกันบ้าง
เฮ้ยต้องอุบไว้นะ
ใช่ใช่ไหมใช่ไหม
ต้องอุบไว้
เราต้องอุบไว้
ต้องอุบไว้
เราห้ามพูด
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูวันพรุ่งนี้กันดีกว่า
อ่ะ
เดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จักแต่วันนี้ก็จะเดินทาง
แต่เราเป็นฝ่ายสถานที่ไงคะเราต้องไปแบบ ดูแลความเรียบร้อยของสถานที่
แต่ได้ข่าวว่าวันพรุ่งนี้เรามีรางวัลเกือบ1-2 แสนเลยใช่ไหมพี่
ไม่เราต้องใช้คำว่าแสนหลักแสนแสนสาหัส อย่างนี้ดีกว่า
ก็คือรางวัลถ้าเราได้มารางวัลก็คือหมด
พอดีกับค่าชุดพวกเรา
หมดเลย
เราก็ไม่พูดหรอกว่าอลังการแค่ไหนแต่ว่าค่าชุดเรา พอดีกับรางวัลค่ะ
เดี๋ยวรู้ครับผมเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ปรบมือ
เดี๋ยวเราเจอกันวังน้ำเขียวนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านไก่ย่างวิเชียรหน้าซุ้มนะคะเรามาอยู่แบบว่าถิ่นอีสานเราก็ต้อง จัดเมนูส้มตำแบบโซะ แบบโซะ
โซโซ
ป้าดำรันสวรรค์สันสถานทิ้งทุกอย่างไปวางให้สิ้นไป เป็นนิทานศาสดาสอนไว้สังกบัญชา
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศที่พักนะครับ ฝั่งนี้เป็นเต็นท์นอนของผู้ชายครับ โดนัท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 หนีแล้วครับหนีแล้ว โดนัทหนีแล้วหนีแล้ว เดี๋ยวไปฝั่งผู้หญิง อันนี้ก็เป็น ห้องของ พิธีกรเอง อย่าเปิดนะครับรกไม่ได้พับผ้าห่มเลยเดี๋ยว
นี่สายก้อย มาก็ได้กิน นิดหน่อย
อันนี้นายทำอะไรอยู่อะคะ
อ๋อทำเนื้อย่าง
เนื้อย่างมีสูตรพิเศษไหมคะนาย
ไม่มีเลย
หมักยังไงนายคะ
หมักเหรอก็รสดี รสดีแล้วก็อะไรนะ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแค่นั้นแหละครับ ถ้ามีน้ำผึ้งก็จะดีมากเลย
แล้วสูตรวันนี้รับรองเด็ดไหมคะ
เด็ดมากครับ ลองกินเชฟจะเป็น
เนี่ยครับโซน ของขวัญนะครับ ก็จะมี 16 Pro Max 1 ที 1 เทราไบต์ แล้วก็ ของแบบถูกสุดก็คือทอง 5 บาท
Nice.
ราคาที่ เขาคัดมาแล้วว่าแบบ เอาของรางวัลที่น้อยสุดคืออะไรนะ
อะไรอ่ะ
ของรางวัลที่ถูกที่สุดคือ
ของที่สุดเหรอของที่สุดคือลำโพง
ราคา
ก็14,000 15,000ขึ้นนะครับ
ประมาณนั้นขั้นต่ำเราอยู่ที่15,000
ประมาณนี้ครับ
ใช่
ก็โบนัสก็เห็นบอกว่า8 ถึง 12 เดือน
ประมาณนี้
หมายถึงให้พนักงานลาแล้วก็รับเงินเดือนแค่ นั่นแหละ
อาจจะเป็นในรูปแบบปฏิทิน
ใช่ก็จริงๆโบนัสก็ทั้งปี
ทั้งปี
ใช่เป็นในรูปแบบของปฏิทิน
ใช่ ก็ถ้าคนไหนที่เก่งเขาก็จะเลื่อนขั้นให้ก็จะเป็นบันไดอลูมิเนียม
ปฏิทินเรามีให้เลือก2แบบ
แบบแรกคือ ตั้งโต๊ะ แบบที่สองคือ
ยืนถือเอา
แบบแขวน
แบบแขวน ปฏิทินจีนแล้วก็ให้ไปลุ้นเลข
งานนี้จะไม่สำเร็จลุล่วงถ้าไม่มีคนนี้นี่
อ้าว
อันนี้ได้
ทุกคน
ไม่ใช่คนนี้คนนี้
อ้าว
อันนี้มีผลต่อการประเมินหรือเปล่า
อ๋อ
มีผลมีผลเธอเดี๋ยวหลุดนะ
คนนี
ค้นนี้จะหลุดจะไม่มี
คือคนที่ คิดทั้งปี นี่ของขวัญหรืองานความเนี่ยเขาคิดตั้งแต่มกราปี 67เลยนะ
นี่ ต้องคนนู้น เดี๋ยว
มกรา67แล้วธันวา67อ่ะ มันเลยแบบลงล็อกพอดี
ใช่
จะได้ไม่ผิดพลาด
จริงๆงานเนี้ยแบบมีคนช่วยหลายส่วนมาก
ใช่
ใช่ตั้งแต่ JR เนอะ JR จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรแม่ทัพในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วก็จะมีทีมจัดซื้อก็คือพี่โอของพวกเรา แล้วก็จะมีพี่มดเป็น store แล้วก็จะมีมินที่แบบว่าเป็นส่วนกลางที่แบบว่า
ส่วนเกินบางครั้งก็ส่วนเกิน อันนี้ตัดออก
ไม่ไหนก็ไม่ไปไม่ไหนก็ไป45 ถึง 49
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนเริ่มเกมกันดีกว่านะครับ
กิจกรรม ทุกปีนะฮะก็คืองานเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่นะครับ แล้วก็ อยากให้ทุกคนได้มาเจอกันนะครับ แล้วก็ได้คุยกันได้พบเจอกันกินเหล้ากัน นอกเหนือจากการทำงานที่เหน็ดเหนื่อยมาทั้งปีแล้วก็ ให้มานั่ง enjoy กันนอกสถานที่บ้างนะครับ ชอบไหมครับวังน้ำเขียว หรือจะชอบที่จัดที่สโต ใครชอบแบบไหนบ้างใครชอบวังน้ำเขียวยกมือขึ้น ใครชอบที่สโตยกมือขึ้น ใครชอบทะเลยกมือขึ้น อ๋อแม่งชอบหมดเลย
บัด บ่ดอกลา
ใครเต้นเบาสุดเดี๋ยวมีรางวัลของ
แรกเต้นเบาสุดเลย
อ๋อใครเต้นแรงสุดจะให้เข้าก่อนค่ะ โอเค
บัด มาบาดนี้สิกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้าจำแรงเป็นพามเท่ามาขอพระนางมัตตี ด้วยเมตตาสร้างทานบารมีจึงยกพระนาง ให้กลาง ไป
คุยสนุกสนุก relax วันนี้ขอใช้เวลาก็คือ วันนี้เราเองมีตัวตนในสังคม ในวงการรับเหมาก่อสร้าง Encon มีชื่อเสียงมาก ในฝั่งของการสร้าง warehouse แล้วก็งาน design build เกี่ยวกับโรงงาน บริษัทออกแบบบริษัท consult ที่ควบคุมงาน รู้จัก Encon ไม่รู้ได้ยินมาจากไหนบ้าง น่าจะเป็นเรื่องดีๆแหละนะครับ เพราะพวกเราทำงานกันมาค่อนข้างเยอะ บวกกับ เราก็ฟันกำแพงของราคาเข้ามาเยอะ เราก็ได้งานมาหลายตัว ขอบคุณเนี่ยให้ใช้สถานที่ฟรีวันนี้ไม่คิดตังค์ผมนะ ขอบคุณมาก
เอาอีกไหมถามจริง
ค่าน้ำค่าไฟเราไม่ต้องจ่ายเต็มที่เลยครับพี่น้อง
เอาตัวน้องบ่หวนคืน เตือนขึ้นมาในตอนเช้าภาพวันโตคือกอดสาวบัดนี้กอดวันเราต้องนอนให้ใจ แต่หมอนหากฟังตามคำสอนของพระเวสสันดรมาโลก
วันนี้เราจะมาดูแก๊งมินเนี่ยนกันค่ะ
เดี๋ยวให้พี่เอม มอบรางวัลสำหรับคนแรก ให้กับ
ใครดีด้า สวัสดีค่ะ แก๊งมินเนี่ยนค่ะ
มีทั้งสมาร์ทวอทช์นะคะ
วันนี้เขาจะให้มาถามว่าคุณเหมาะกับรางวัลที่จะได้รางวัลที่หนึ่งไหมทีมคุณอะ
รางวัล
อ๋อไม่เหมาะครับ
ไม่เหมาะเนอะรู้ตัวใช่ไหมล่ะ
ก็ไปที่สองก็พอครับ
ที่สองเหรอ คิดอย่างนั้นเหรอ คิดอย่างนั้นใช่ปะ
ที่หนึ่งก็ต้อง
นี่นี่นี่สายตาลิษยา
เขามาถามถ้าเขามาถามพี่แล้วพี่จะบอกว่า
ถามมินเนี่ยนอ๋อถามมินเนี่ยนตัวที่สองเลยค่ะ คุณคิดว่าคุณเหมาะกับจะได้รางวัลไหมคะ เหมาะว่ะ เออ เหมาะเนอะ
คุณอาร์มค่ะ
มันเหมือนมินเนี่ยนตรงไหนอะ โชว์ตัวหน่อย
เริ่มหนาว
หนาว เหมือนเหรอ ไม่เหมือนตรงไหน โอเค ต่อไปเป็นเอลซ่ามา พ่อปู่ดูสิ
สบู่นกแก้ว
เอลซ่า เอลซ่า อันนี้ทีม Frozen นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีกล้องเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออเราจะมา
เที่ยวไหมคะเที่ยวไหมคะ
เราจะมาสอบถามความมั่นใจของทางคุณหน่อยค่ะ ว่าคุณมั่นใจแค่ไหนปีนี้ว่าคุณจะชนะรางวัลที่หนึ่ง
มีทั้งหมดกี่ทีมนะ
หก
หกทีม
ใช่
จริงๆอะถ้าเอาทีมตัวเองแล้วก็อีก5ทีมที่เหลืออีก5ทีมไม่มีสิทธิ์ที่จะมายืนข้างๆผมด้วยซ้ำ
ค่ะ คือมั่นใจเต็มที่ว่างั้นเถอะ เนาะ
อะไรก็ขอ
คือ แค่วิกนี้
อ่ะ
คนแพ้จากออสเตรเลีย
นั่น เขาไม่ได้แบบว่าเอาวิกผมปะไม่มีนะ สอบถามอันนี้เป็นตัวอะไรนะคะ
เป็นเฮอร์ไมโอนี่ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ
สอบถามเฮอร์ไบโอนี่หน่อยค่ะว่าวันนี้มั่นใจแค่ไหนว่าทีมของคุณจะได้รางวัลที่หนึ่งคะ
ก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะ เพราะว่าพาเพื่อนกันมาเยอะ
เยอะเลยเนาะ
ค่ะ 20 กว่าชีวิต
ไหนขอยืนโชว์ตัวหน่อยได้ไหมคะว่าโชว์ เป็นไง เป็นไง เอ้ย โอ้โห หมุนไปเออได้แล้ว แล้วนอกจากตัวเฮอร์ไบโอนี่แล้วมันมีตัวอะไรที่อยากแบบ present เป็นพิเศษบ้างไหมคะ
นี่ค่ะ
ตัวไหนอะ
พี่เอิร์ลุกหน่อยค่ะ อันนี้คือ dead air
อ้าว เฮ้ย
อันนี้พี่พรรับบทเป็นอะไรคะ
พี่พรเป็นไร
คะ
เป็นไรนะ นี่เลยมา เป็นอะไรคะ ตัวเป็นอะไรตัวเป็นอะไร เป็นอะไรเร็ว มีความมั่นใจแค่ไหนว่าจะได้รางวัลที่หนึ่ง
ศาสตราจารย์ซุปอะไรวะ แม่กะไรเกาแม่กะไรเกา
มั่นใจไหมวันนี้จะได้ที่หนึ่ง
100% พี่
100% เลยว่ะ
ที่คนอื่นได้ที่หนึ่งไม่ใช่เรา
อ๋อ โอเค
รอเล่นต้องทีมเราสิ
เตรียมตัวมาอย่างดี
ตอนแรกจะแยกย้ายแล้วนะ
เอาอย่าพึ่งนะ
นี่ไงดูชุดพี่ไง
เฮ้ยพี่
จะเก็บแล้ว
อันนี้พี่เล่นๆเลยพี่ใส่ชุดแบบอยู่บ้านแต่งงี้เลย Costume วันนี้ ทางทีมอ่ะเขาให้โอ้ยกะไหว้สวยอ่ะทางทีมเขาให้มาถามหน่อยโอ้ยหูย ทางทีมเขาให้มาถามเลยว่าวันนี้มั่นใจแค่ไหนว่าจะได้รางวัลที่หนึ่ง
50-50 ค่ะ
50-50 แต่เตรียมการมาอย่างดี
เตรียมการอย่างดีค่ะแต่ว่าพอเห็นชุดของทางออฟฟิศแค่นั้นเลยอยากจะเก็บเสื้อผ้ากลับเลยค่ะ
ใช่ไหม
ไม่กล้าอยู่ต่อ
อันนี้ชุดแบบอยู่บ้านนะ แต่งแบบ
อยู่บ้านใส่แบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะแบบ
เดี๋ยวบ้านทำอาชีพอะไรคะ
ค่ะ วันนี้ทีม Star Wars มั่นใจแค่ไหนว่าจะได้รางวัลที่หนึ่งคะ
มากกว่า 100% อ่ะ
เฮ้ยมั่นใจเลยเหรอ คือที่แต่งกายมานี่คือแบบตั้งใจเลยใช่ป่ะ คุณแมมคะ คุณแมม สัมภาษณ์หน่อยคุณมั่นใจแค่ไหนวันนี้ทีมคุณจะได้รางวัลที่หนึ่ง
ก็จริงๆแล้วอ่ะ รู้ตั้งแต่แรกแล้ว
จริงปะเนี่ย
เพราะว่าเราอ่ะ ฝึกกันมาอย่างดี
จริงปะเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมมั่นใจมากเลย
ของเราแน่นอนแล้วก็การแต่งตัวอย่างเงี้ยอันนี้สั่งมาจาก Amazon นะ
Amazon เลยเหรอ
ใช่ชุดประมาณ 4,000
คือมีการเตรียมการมาได้แบบไก่กาที่จะแบบหาฉุกละหุกไม่มีถูกไหม
ไม่เตรียม2 ชั่วโมงก่อนมา
2 ชั่วโมงแต่คาดหวังว่าจะได้รางวัลที่หนึ่ง
ที่หนึ่งแน่นอนครับ
แล้วก็ทีมสุดท้าย เป็นส่วนของทีม Adventure นี่เลย นี่
หันหลังแล้วก็กลับมา
ไม่ คุณดิม
เอาพี่ปุ๋ยก่อนเราดีกว่า
คุณดิมคุณมั่นใจแค่ไหนว่าทีม Adventure เนี่ยจะได้รางวัลที่หนึ่งมั่นใจแค่ไหน 100% จะ
100
100เลยเหรอ
ใช่ครับ100เลย
100เลยว่าจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยทุกทีมมั่นใจหมดเลยอ่ะเราไม่รู้จะเอาเกณฑ์อะไรมาตัดสินเลยอ่ะทีนี้ถูกไหม นี่นาตาชา มั่นใจแค่ไหนว่าวันนี้ทีมเราจะได้รางวัลที่เท่าไหร่ความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
เราต้องได้ที่หนึ่งค่ะเพราะชุดเราจัดเต็ม
จัดเต็มเลยเหรอ เฮล่ามั่นใจแค่ไหนว่าทีมเราจะได้รางวัลที่หนึ่งเหรอ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะจัดเต็มทุกคน
ใช่ไหม
เต็มร้อย ประมาณ 99.9
99.9 เนาะ
ได้แน่นอนค่ะ
ทุกทีมมั่นใจหมดเลย
และทีมที่ได้รางวัลที่หนึ่งประจำปีนี้ได้แก่ทีม แฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ 580 คะแนนนะคะ
ภาพรวมปี 67 นะฮะ
ใช่
จริงๆ 67 นี่เราเหนื่อยล้านะ เพราะว่างานมันไม่ค่อยมีอะ แต่ก็บริษัทก็ ค่อนข้างดูแลพนักงานได้อย่างดีเยี่ยม นะฮะ หวังว่าปีใหม่ 68 นี่เราจะได้ งานเข้ามาเพิ่มแล้วก็ลุยอย่างเต็มที่ ครับ
เราเติบโตมาขึ้นเรื่อยๆครับ เราพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ เรา ก้าวกระโดดมาทุกอย่างครับ เราไม่ได้อยู่หยุดกับที่ ที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเรา
โตขึ้นทุกปี
โตขึ้นทุกปี เราประสบการณ์สำเร็จมาขึ้นมากกว่าทุกปีครับ ขอบคุณเอ็นคอน ขอบคุณเจ้านาย ขอบคุณทุกอย่างครับ ที่เรามา ขอบคุณทีมทุกทีมครับ เราจะพัฒนาขึ้นไปมากกว่านี้ครับ
ที่จับมือกันไป
เรามาถูกทางแล้วเรามา สุดยอดของทีมนะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ
แล้วปีหน้าจะยังไงชันกิจ
เราจะโตมากกว่านี้จาก 40,000 ตารางเมตร เราจะไป 80,000 ตารางเมตร 9,000 ตารางเมตร 100,000 ตารางเมตร เราทำได้สุดยอดของเอ็นคอนแล้วครับผม
มาบาดนี้สิกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้าจำแรงเป็นพามเท่ามาขอพระนางมัตตี ด้วยเมตตาสร้างทานบารมี จึงยกพระนางนี้ให้พรามตามขอ ฟ้าดำลัน